ให้คุณแม่สองแสนเป็นโบนัส
แสนแรกที่คุณแม่บอกเนี่ย
อย่าไปว่าแกโกหกเลยแกไม่รู้เรื่อง
ทั้งหมดเนี่ยสี่แสนตัวเลข เขาก็บอกว่าให้คุณเอ็มสองแสนให้คุณแม่สองแสนเป็นโบนัสค่ะ คุณแม่ไม่ทราบเลยจนสี่เดือนผ่านไป คุณแม่โทรไปหาปอ ปอบอกคุณแม่ได้ได้รับเงินโบนัสหรือยังคุณแม่บอกโบนัสอะไรยังไม่ได้เลย อ่าก็ตกใจเนาะเอ้ยแล้วมันหายไปไหนอ่ะ ก็คนที่ชัยวัฒน์เอาไปคนเดียวเลย
อันนี้เป็นเป็นสัญญาให้ดูว่าเงินสี่แสนแรกที่คุณแม่บอกเนี่ย ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นเงินที่ยักยอกนะครับเป็นเงินที่ได้จากค่าวิชาชีพในการทำสัญญาว่าจ้าง นะครับที่คุณแม่บอกว่ายักยอกเงินเป็นล้านบาทเนี่ยนะครับเนี่ยอันนี้ผมให้ดูเอาเอาเรื่องแรกก่อนนะครับ
ไม่คุณเดชา
อ่า
ก็คุณอัจฉริยะเนี่ยโกหกคนหนึ่งอ่ะ
เอ่อไม่น่าใช่ผมหรอกแต่อัจฉริยะอย่าไปว่าแกโกหกเลยแกไม่รู้เรื่องแกไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ คนที่ต้องออกมาพูดก็คือชัยวัฒน์ต้องไปมอบตัวที่สน.ลุมพินีก่อนแล้วมามาพูดเองเลย
ก็นั่นน่ะสิ
เออ
มันมัน
ช่วยช่วยบอกคุณอัจฉริยะช่วยพาเพื่อนมาแถลงข่าวหน่อย
ไม่เขากลัวถูกจับเขาจะไม่มา
จะไม่เป็นไรหรอกจับก็ติดคุกเดี๋ยวก็ออกแล้วหรือไม่ไปนอนโรงพยาบาลตำรวจอะไรก็ได้ไม่เป็นไรชั้นสิบสี่มีห้องว่างอยู่
และสัญญาเนี่ยมีการระบุไว้ชัดเจนนะครับว่า คุณแม่ไม่สามารถยกเลิกสัญญาได้นะครับถ้าหากว่าชัยวัฒน์หรือเอ็มไม่ได้ทำผิดข้อตกลงข้อใดข้อหนึ่งนะครับอันนี้ก็มีการยืนยันชัดเจนนะครับว่าถ้าหากคุณแม่ยกเลิกก็ต้องยกเลิกเป็นลายลักษณ์อักษร แล้วหากว่า มีการบอกเลิกไม่ถูกต้องเนี่ยจะต้องโดนปรับนะครับนะจะต้องโดนปรับเนี่ย เป็นสองเท่าของมูลค่าเงินที่จะต้องจ่ายให้กับคุณชัยวัฒน์นะครับ อันนี้เป็นเป็นสัญญาให้ดูว่าเงินสี่แสนแรกที่คุณแม่บอกเนี่ย ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นเงินที่ยักยอกนะครับเป็นเงินที่ได้จากค่าวิชาชีพในการทำสัญญาว่าจ้าง นะครับที่คุณแม่บอกว่ายักยอกเงินเป็นล้านบาทเนี่ยนะครับเนี่ยอันนี้ผมให้ดูเอาเอาเรื่องแรกก่อนนะครับที่ชัดเจน
เรื่องแรกก็คือเงินสองล้านรวมกับสี่แสนด้วยถูกต้องไหม
ไม่เงินสองล้านก็คือ อยู่ในสองล้านบาท
สี่แสนอยู่ในสองล้าน
ใช่ถูกต้อง
โอเค
ครับ แล้วก็คุณแม่จริงๆต้องจ่ายหกแสนแต่ว่าจ่ายแค่สี่แสนก่อนยังค้างสองแสน
แล้วในในข้อตกลงก็คือคุณทนายนะจะต้องได้
นะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินเดือนและ
เงินเงินที่เยียวยาเอาง่ายเงินเยียวยาไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนหรือจะเป็นเงินอะไรก็แล้วแต่ต้องจ่ายให้ชัยวัฒน์
เงินสองล้าน
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกทุกกรณีที่มีการได้รับเงินเยียวยาจากใครก็แล้วแต่ในคนบนเรือนะครับ เนี่ยอันนี้เอาให้เห็นชัดเจนก่อน
อัจฉริยะกับผมเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะ นะเราก็ยังเป็นเพื่อนกันแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรคืออัจฉริยะเนี่ยแกแก ไม่รู้เรื่อง นะแกก็ไปฟัง นายชัยวัฒน์เล่ามาเพราะนายชัยวัฒน์เนี่ยแกมาแถลงข่าวไม่ได้แกมีหมายจับ คดีปลอมใช้เอกสารปลอมอยู่สน.ลุมพินี เนี่ยคดีเนี่ยแกแกแกมาไม่ได้มีหมายจับอยู่นะอัจฉริยะเนี่ยอัจฉริยะนี่ก็เลยมาแถลงข่าวแทน คราวนี้อัจฉริยะเนี่ยแกไม่รู้หรอกอะไรจริงอะไรเท็จ แกก็เป็นคนรักเพื่อนอ่ะเหมือนผมว่าผมก็รักอัจฉริยะแต่ผมก็อยากให้ให้แกถอยไป นะฮะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่แกพูดเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับที่คุณแม่พูดและไม่สอดคล้องกับคุณปอเมื่อเช้าคุณปอโทรมา ที่คุณอัจฉริยะบอกว่าไอ้สองแสนน่ะเป็นค่าเกี่ยวกับเรื่องค่าคอมมิชชั่นในการขายรถน่ะไม่ใช่ นะ
สี่แสนสี่แสน
สี่แสนเนี่ยไม่ใช่ นะสี่แสนเนี่ยเป็นเงินสองแสนเนี่ย คุณชัยวัฒน์เนี่ยไปขอเงินจากคุณปอสองแสน เกี่ยวกับเรื่องคดีแตงโมนี่แหละ นะอันนี้คุณปอเล่าให้ผมฟังนะสอดคล้องกับคุณแม่ ว่าคุณชัยวัฒน์ไปขอเงินจาก คุณปอสองแสนคือนอกจากได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยยังไปขอเงินจากคุณปออีกสองแสนนี่คุณปอเล่าให้ฟังนะสอดคล้องกับคุณแม่ นะครับ
ไอ้ก้อนเนี้ยมันเป็นก้อนสี่แสนหลังใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่อ่าคุณปออธิบายว่าเป็นอ่าอ่าโอนให้คุณชัยวัฒน์ได้ยังไง
ใช่ครับ สี่แสนหลังเนี่ยนะโอนเข้าบัญชีคุณชัยวัฒน์โดยคุณโรคุณโรเบิร์ตหรือคุณไพบูลย์
อ่า
นะอันนี้ที่คุยกับคุณปอเมื่อเช้านะ
อ่า
นะโดยสองแสนเนี่ย คุณชัยวัฒน์ไปขอจากคุณปอสองแสน คือนอกจากจะได้
อ่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากคุณแม่ ขอจากคุณปออีกสองแสนอันนี้คุณปอเล่าให้ฟังนะจริงเท็จยังไงเนี่ยไม่ยืนยันแต่นี่คุณปอเล่าให้ฟังส่วนอีกสองแสนเป็นเงินโบนัสของคุณแม่ แต่คุณชัยวัฒน์เอาเอาไปใช้แสนห้าเอามาให้คุณแม่แค่ห้าหมื่นแล้วตอนหลังคุณแม่จับได้เพราะคุยกับคุณปอจึงรู้ว่าเอาเงินมาส่งไม่ครบขาดอีกแสนห้าจึงมาหาผมให้ทนายไปแจ้งความที่สน.วังถลางก็หายักยอก
ผมไม่ดูก่อนอันนี้คือเป็นเมโมของลายมือของแม่นะครับ นะ ในการที่ เมื่อวานแม่บอกว่าแม่ไม่รู้เรื่องเลย เรื่องที่ว่านายชัยวัฒน์เนี่ยหรือเอ็มเนี่ยไปทำร่างฟ้องหรือทำเกี่ยวเรื่องของฆาตกรรม เนี่ยคุณแม่ไม่รู้เรื่องเลยแต่นี่คือหลักฐานว่าคุณแม่เนี่ยครับ นะทำหนังสือถึงชัยวัฒน์นะครับเป็นเอกสารเขียนด้วยลายมือเองนะครับ เนี่ยระบุชัดเจนนะครับนะอันนี้นะ เป็นเป็นเมโมของคุณแม่นะครับเป็นลายมือคุณแม่นะ อันนี้ก็คือ เกี่ยวกับเรื่องของคดีที่จะมีการฟ้องกันนั่นแหละสองเก้าศูนย์อ่ะ อ่านะครับ แล้วก็ อันนี้คือเป็นไฟล์ที่คุณแม่เนี่ยได้มีการสั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอธิบายให้ชาวบ้านที่อยู่
อ่ะโอเค
ทั่วประเทศฟังสองเก้าศูนย์คือ
สองศูนย์คือข้อหาทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บถึงแก่ความตาย
ใครเจตนาฆ่า อ่า
อ่ะ
คุณแม่เขาเขียนสั่งงานอะไรคะ
ก็คือสั่งให้ชัยวัฒน์เนี่ยไปร่างฟ้องตามตามที่คุณแม่ต้องการ
อ่า
ว่าให้ร่างฟ้องข้อหาฆาตกรรมกับข่มขืนนั่นเหรอคะ
อ่านั่นแหละ
อ่านให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ฟ้องฟ้องกี่ท่าน
เดี๋ยวผมเปิดคลิปให้ฟ้องฟ้องที่เหลืออยู่ฟ้องไม่มีฟ้องปลอมไม่มีฟ้องระเบิดเหลือสี่คนมั้งถ้าจำไม่ผิด
ฟ้องกี่ท่าน อ่าฟ้องสี่ท่าน
อ่าสี่ท่านก็คือนายแซนกับนายจ๊อบอะไรอย่างเงี้ยที่เหลือสี่คนบนเรือ
อ่า
ที่ที่คดียังค้างอยู่ที่ศาล
อ่า
เนี่ย
มันมีประโยคไหนที่ที่เขาสั่งให้ให้ฟ้อง
มี
เอาประโยคประโยคอ่ะพี่มันจดหมายข้างหน้า มีประโยคไหน
อันนี้คือ เนี่ยเขาตรวจคำฟ้องนะครับชื่อโรงพยาบาลเขียนผิด อ่าคือที่แม่บอกว่าแม่ไม่รู้เรื่องเลยแม่เซ็นอย่างเดียวนะสิบกว่าแผ่นเนี่ยแม้กระทั่งชื่อโรงพยาบาลเนี่ย ก็บอกว่าเขียนผิดแสดงว่าแม่ตรวจทุกอักษร ในการสั่งที่ นะครับในการสั่งให้ชัยวัฒน์อย่างเอกสารรายงานการชันสูตรศพ ไม่ปรากฏบาดแผล นะครับ ใบหน้าไม่อะไรอย่างเนี้ยมันเป็นรายละเอียดของในคดีที่จะฟ้องสองเก้าศูนย์
เนี่ยไม่คุณเดชา
อ่า
ก็คุณอัจฉริยะเนี่ยโกหกคนหนึ่งอ่ะ
เอ่อไม่น่าใช่ผมหรอกแต่อัจฉริยะอย่าไปว่าแกโกหกเลยแกไม่รู้เรื่องแกไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ คนที่ต้องออกมาพูดก็คือชัยวัฒน์ต้องไปมอบตัวที่สน.ลุมพินีก่อนแล้วมามาพูดเองเลย
ก็นั่นน่ะสิ
เออ
มันมัน
ช่วยช่วยบอกคุณอัจฉริยะช่วยพาเพื่อนมาแถลงข่าวหน่อย
ไม่เขากลัวถูกจับเขาจะไม่มา
จะไม่เป็นไรหรอกจับก็ติดคุกเดี๋ยวก็ออกแล้วหรือไม่ไปนอนโรงพยาบาลตำรวจอะไรก็ได้ไม่เป็นไรชั้นสิบสี่มีห้องว่างอยู่
อืม
เออมาเราลูกผู้ชายอ่ะคุณแม่เนี่ยก็บอกเลยว่าถ้าชัยวัฒน์มาเนี่ยนั่งแถลงข่าวคู่เลยอ่ะอ้นจัดการได้ไหมล่ะ
อืม
พานั่งคู่กันเลยใครนะเพราะอัจฉริยะนี่แกไม่รู้เรื่องแกเป็นคนรักเพื่อน
แต่ข้อมูลที่ทนายเดชาได้มาเนี่ย
ครับ อ่ะ
ยืนยันว่ามันเป็นข้อมูลที่ชัดเจนจากคุณแม่มาให้เหรอ
จากคุณแม่และจากคุณปอแล้วก็จากสลิปแล้วก็จากหลักฐานแล้วก็คลิปที่เขายอมรับผิด นั่งอย่างนี้เลยอ่ะ เห็นหรือยังอ่ะ
เห็นแล้ว
โอ้โหนั่งอย่างนี้เลยอ่ะกู้เงินต้องขนาดนี้เลยครับ
แต่มันมันน่าสงสัยว่าทำไม
สงสัยอะไรอ่ะ
ทำไมว่าการกู้สตังค์เนี่ยมันต้องมีการถ่ายวิดีโอเพื่ออะไรอ่ะ
ก็นี่ไงก็แสดงให้เห็นว่าเนี่ยบันทึกว่าเนี่ยเอาเขาเขียนว่าบันทึกการส่งมอบเงินไม่ใช่สัญญากู้ยืมเงินนะชัยวัฒน์เป็นนักกฎหมายเป็นที่ปรึกษากฎหมายก็ต้องเขียนสัญญากู้ยืมเงินนี่มันไม่มีเรื่องการสัญญากู้ยืมเงินไม่มีข้อความว่ากู้เลย อัจฉริยะเนี่ยแกก็ไปได้รับข้อมูลมาจากชัยวัฒน์
คืออย่างนี้ คือจะโบนัสไม่โบนัสเนี่ยแม่เนี่ยบอกบอกเมื่อวันที่สองพฤศจิกาเนี่ยว่าไม่ใช่เป็นเงินโบนัสเป็นเงินปิดปาก เป็นเงินค่าปิดปากนะ ซึ่งถ้าผมเดาอะนะมันก็เป็นเรื่องของการอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์มากกว่า อ่าว่าเพราะขณะนั้นเนี่ยเขามีการขยายอุทธรณ์ในคดีปอโรเบิร์ตนะ สองครั้งแล้วอ่าถ้าเกิดว่าเพราะอัยการไม่ได้อุทธรณ์นะคดีของของของอัยการจบแล้วแต่ว่าอยู่ในโจทก์ร่วมเนี่ยที่มีการอุทธรณ์ขยายอุทธรณ์ไปอยู่สองครั้งนั้นถ้าขยายอุทธรณ์ต่อเนี่ยคดีปอโรเบิร์ตเนี่ย ก็ก็ยังไม่จบถูกไหมอ่านี่แหละก็อาจจะเป็นไปได้ที่เงินบางส่วนเนี่ยน่าจะเป็นเงินตัวนี้หรือเปล่าเพื่อให้เมื่อไม่ให้ขยายอุทธรณ์
ครับ
ก็เป็นไปได้
เป็นเงินที่มอบให้คุณแม่เพื่อไม่ให้ไม่ต้องการให้ขยายอุทธรณ์
อ่าก็เป็นไปได้ทั้งหมดแหละนะแต่ทีนี้ทั้งนั้นน่ะมันผมว่าตัวโรเบิร์ตอ่ะกับปอก็ต้องออกมาพูดความจริงเพราะว่าเรื่องนี้คุณเป็นคนโอนอ่ะแล้วทำไมไม่โอนเข้าบัญชีแม่ทำไมต้องโอนเข้าบัญชีชัยวัฒน์
อืม
อ่านี่คือคำถามที่เราตั้งคำถามเหมือนกันผมก็ตั้งคำถามกับที่พี่สื่อมวลชนถามชัยวัฒน์ผมก็เรื่องชัยวัฒน์ผมก็ถามชัยวัฒน์แบบนี้แหละ
อืม ครับ
เขาก็ตอบผมว่าเป็นเงินค่าค่าในหน้ารถอ่าแล้วผมว่าทำไมเขาต้องเขาต้องมาแล้วทำไมคุณต้องยอมจ่ายแม่สองแสน เขาก็เล่าว่าเป็นเรื่องของการฟ้องคดีสองเก้าศูนย์ อ่านี่แหละเพื่อไม่ให้มีปัญหากันก็เลยยอมจ่ายเงินให้ อันนี้เป็นเหตุผลของเขานะแต่ว่าเรื่องจริงทั้งหมดเนี่ยผมว่าปอโรเบิร์ตรู้ดีว่าโอนมาทำไมสี่แสนเนี่ย
ครับ